สวัสดีค่ะทุกคนมาเจอกันกับต่ายอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้ค่ะต่ายจะพาทุกคนมาทำปุ๋ยน้ำหมักสูตรพิเศษนะคะ ซึ่งปุ๋ยน้ำหมักสูตรนี้เนี่ยต่ายได้ลองทำแล้วก็เอาไปราดรดต้นบวบต้นถั่วฝักยาวนะคะ ที่เคยถ่ายให้กับเพื่อนๆดูหลายรอบต่อหลายรอบกันเลยทีเดียวนะคะ ว่าผลผลิตของเราเนี่ยดกมากๆนะ วันนี้ก็เลยจะมาพาเพื่อนๆนะคะ มารู้วิธีการทำค่ะ ปุ๋ยน้ำหมักขี้วัวสูตรพิเศษที่ต่ายใช้เป็นประจำเนี่ยทำอย่างไรใช้ดีอย่างไรเราไปดูวิธีกันเลยค่ะ เรามาเริ่มต้นดูวัสดุอุปกรณ์ที่เราใช้ในวันนี้กันก่อนนะคะ แน่นอนว่าเราจะทำปุ๋ยน้ำหมักขี้วัวนะคะ ก็ต้องมีขี้วัวค่ะทุกคน เตรียมขี้วัวไว้แล้วนะคะ ตัวหลักตัวเอกของเราเลย ตัวต่อมานะคะก็คือผงชูรสค่ะ โมโนโซเดียมกลูตาเมตนะคะ จะใช้เป็นยี่ห้ออะไรก็ได้ค่ะทุกคน ตัวต่อมาก็เป็นเปลือกไข่นะคะ มีมากก็เอามาใช้มากได้เลยนะคะ มีน้อยก็ใช้น้อยนะ เปลือกไข่เนี่ยมีประโยชน์มากๆค่ะ ตัวต่อมานะคะสำคัญไม่แพ้กันก็คือเปลือกสับปะรดค่ะ ตัวนี้เนี่ยเขาจะมีเอนไซม์นะคะ ช่วยย่อยตัวปุ๋ยคอกของเรานะคะ ให้ ตัวปุ๋ยคอกของเราเนี่ยย่อยสลายได้ดีมากขึ้น แล้วก็เอนไซม์ตัวนี้เมื่อผ่านกระบวนการหมักนะคะ เขาจะไปช่วยบำรุงดินด้วย เมื่อเรานำน้ำหมักที่มีเปลือกสับปะรดไปใช้ราดรดพืชผักนะคะ ตัวนี้เนี่ยดีเยี่ยมมากๆเลยค่ะทุกคน ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆทานสับปะรดกันอยู่แล้วนะคะ เก็บเปลือกสับปะรดไว้ค่ะ พวกแกนกลางของเขาก็ไม่ต้องทิ้งเลยนะ ตัวต่อมาค่ะก็คือจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ น้ำหมักน้ำสีแดง ตัวนี้นะคะก็มีความสำคัญมากๆนะ ถ้าเพื่อนๆไม่มีจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงใช้เป็น อี เอ็ม ก็ได้ค่ะ หรือบางคนจะใช้เป็นจุลินทรีย์น้ำซาวข้าวก็ได้นะคะ และวัสดุอุปกรณ์ต่อมาก็คือถังน้ำค่ะทุกคนนี่ค่ะ เราก็จะมาทำในถังน้ำใบนี้นะคะ ถังน้ำวันนี้ต่ายสาธิตเป็นถังขนาดเล็กนะคะ ไม่ได้เป็นถังใหญ่อะไรนะอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นทำกันเลย อ่ะวัสดุอุปกรณ์ตัวต่อมาก็คือตาข่ายนะคะ เมื่อสักครู่ลืมบอกไป ต้องมีตัวตาข่ายนี้ด้วยนะคะ เก็บไว้ใส่ปุ๋ยคอกค่ะ เริ่มต้นเลยนะคะ ต่ายก็จะ ตักปุ๋ยคอกนะคะ ลงในตาข่ายค่ะ เพราะว่าเราจะต้องนำตาข่ายนี้นะคะ ที่มีปุ๋ยคอกเอาไปแช่ลงในถังสีขาวใบนั้นนะคะ ปริมาณปุ๋ยคอกที่ใช้นะคะ เพื่อนๆก็ดูให้ ดูปริมาณให้พอดีกับขนาดของถัง ถังน้ำที่เพื่อนๆจะเอามาทำเนาะ ถ้าถังใหญ่กว่านี้ก็สามารถใช้ปุ๋ยคอกเยอะกว่านี้ได้ค่ะ วันนี้ต่ายก็จะไม่ได้ทำมากนะคะ ไม่ได้ทำเยอะเนาะ อ่ะ เรากะดู ประมาณนี้นะคะ ขอขยับก่อน อ่า เราก็ดูใส่ไปในถัง ว่า อ่า โอเคหรือยัง ประมาณนี้คือให้เรากะเองด้วยสายตานะคะ นี่ อ่า ยกตัวอย่างว่าทำประมาณนี้นะคะ แต่ก็จะใส่ลงไปเลย อืม หลังจากนั้นนะคะทุกคนเราก็จะเทน้ำลงไป เพื่อนๆจะหาเชือกนะคะ มามัดตรงนี้ก่อนก็ได้เลยนะ แต่ว่าหรือว่าจะไม่มัดก็ได้ เราจะ ม้วนเขาลงแบบเนี้ย แล้วก็ คว่ำเขาลงแบบนี้ก็ได้ อย่างเงี้ยค่ะ เอาตามที่เพื่อนๆสะดวกได้เลยนะคะ หลังจากนั้นเราเทน้ำเปล่าลงไป เวลาเทน้ำเปล่าก็เทให้ท่วมขี้วัวเลยนะคะทุกคน อ่า นี่ค่ะ ประมาณนี้นะคะ ให้เขาท่วมพอดีนะ ตัวต่อมาที่มีความสำคัญมากๆนะคะ ก็คือเปลือกสับปะรดนั่นเองค่ะ ที่ต่ายได้บอกไว้นะคะ ใส่ลงไปเลยนะคะ เปลือกสับปะรด ให้เขาเกิดกระบวนการหมักอยู่ในนี้เลยนะคะ ทุกคน ตัวนี้เนี่ยเราต้องใช้เวลาหน่อยนะ ไม่ได้หมายความว่าเราผสมลงไปแล้วจะใช้งานได้ทันทีนะคะ ต้องให้เขาเกิดกระบวนการหมักก่อนนะคะ นี่ตัวต่อมาค่ะ โมโนโซเดียมกลูตาเมต ผงชูรสค่ะ ใส่ไปเลย หนึ่งถึงสอง ช้อนนะคะ วันนี้ต่ายก็จะใส่ไปสัก สอง ช้อนค่ะ ผงชูรสหรือว่าโมโนโซเดียมกลูตาเมตนะคะ ตัวนี้มีสรรพคุณในการช่วยบำรุงราก บำรุงดอกนะคะ มีประโยชน์มากๆค่ะ สามารถที่จะเอามาผสมกับน้ำเปล่าแล้วก็ราดรดพืชผักก็ได้ เอามาใช้ในกระบวนการหมักแบบนี้ก็ได้นะคะ ตัวนี้อยากจะให้เพื่อนๆมีติดสวนไว้เลยนะ แต่เวลาที่เราใช้เนี่ยเราจะไม่ได้ใช้ในปริมาณที่มากเกินไปนะคะ ทุกคนอะไรก็ตาม ถ้าเราใช้ในปริมาณที่มากเกินไป มันก็ไม่ได้ส่งผลดีต่อต้นพืชต่อดินนะคะ เราก็ต้องเอ่อใช้ในปริมาณที่เหมาะสมนะ ตัวต่อมาค่ะ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเขย่าก่อนใช้ทุกครั้งค่ะ ตัวนี้นะคะ คุณสมบัติเขาแบบโอ้โหเยอะมากค่ะ ไหนจะเรื่องของการบำรุงดินนะคะ ไหนจะเรื่องของการบำรุงพืชผัก เร่งการเจริญเติบโต เร่งดอก เร่งผล ช่วยเพิ่ม เอ่อ ช่วยเพิ่มจำนวนผลผลิตของพืชผักที่เราปลูกได้ดีนะคะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยทำงานได้ดีใน สภาพที่มีแดดและไม่มีแดดค่ะทุกคน จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนี่ยประโยชน์เยอะมากๆ บางคนถามว่า เอ๊ะ เวลาที่เราจะราดรดต้นพืชต้นผักด้วยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนี่ย เราจำเป็นต้องรดในช่วงเช้าหรือเปล่า รดช่วงเย็นได้ไหม คำตอบคือรดเวลาไหนก็ได้ค่ะ เพราะเขาทำงานได้ดีทั้งที่มีแสงแดดและไม่มีแสงแดดค่ะ อ่ะ ประมาณนี้เดี๋ยวต่ายก็จะเทไปเลยนะคะ เทไปเลย จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนี่ค่ะ เราจะเทไปเลยนะคะ ตัวนี้ดีมากๆค่ะ แล้วก็ตัวต่อมานะคะ ทุกคนก็คือเปลือกไข่นะคะ นี่ค่ะ เปลือกไข่นะ เดี๋ยวต่ายขอบี้บี้บดบดเขานิดนึง ไม่จำเป็นว่าจะต้องแบบ บี้บดให้แบบละเอียดขนาดนั้นนะคะ ก็ ใส่เข้าไปบำรุง ให้เขาอยู่ในกระบวนการหมักด้วยนะ ตัวนี้มีแคลเซียม โพแทสเซียม ฟอสฟอรัสนะคะ เนี่ยค่ะ แต่ก็จะเทลงไป แล้วก็เดี๋ยวบี้บี้บดบดคนๆ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน นี่คือปุ๋ยน้ำหมักขี้วัวที่ต่ายได้ทำไว้ใช้เป็นประจำนะคะ เวลาที่เรานำไปใช้นะทุกคน เอ่อ เราจะไม่ได้ตักมาแล้วก็ไปราดรดนะคะ ไม่ได้ตักมาแบบนี้แล้วไปราดรดทันทีนะ เราจะต้องผสมกับน้ำเปล่านะคะ แต่ก่อนที่เราจะนำไปใช้เนี่ย ต่ายต้องอธิบายก่อนว่าเราจะต้องทำการหมักไว้ประมาณ ห้า วันค่ะนะ อย่างน้อยเนี่ยก็ สาม วัน ถ้าแบบเร่งด่วนสุดๆเลยก็คือ สาม วันนะคะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยต่ายอยากจะให้เพื่อนๆหมักก่อน ห้า วันขึ้นไป เพราะว่าเขามีพวกเปลือกสับปะรดด้วย ให้พวกเอนไซม์หรือว่าวิตามินสารต่างๆที่อยู่ในเปลือกสับปะรดได้ออกมาหมักได้ออกมาย่อยสลายกันดีก่อนนะคะ แล้วค่อยนำไปใช้นะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็หาฝามาปิดไว้ค่ะทุกคน เมื่อผ่านกระบวนการหมักแล้ว อ่ะ เมื่อเตรียมของทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะปิดฝาไว้แบบนี้เลยนะคะ ฝนตกมาก็ไม่เป็นอะไร ไม่กระทบอยู่แล้วนะคะ หมักไว้ ห้า วันก่อนนะ หลังจากนั้นนำไปใช้นะคะ วิธีการนำไปใช้ อ่ะ เดี๋ยวต่ายบอกเลยเนาะ คือต่ายเนี่ยก็ไม่ได้มีสูตรที่ตายตัวค่ะ แต่ก็จะตักมาประมาณนี้นะคะ ทุกคน ตักมาประมาณเนี้ย ใช้ ต่ายจะใช้ชามนี้ตลอดนะ ตักมาประมาณนี้นะคะ แล้วก็เทลงในบัวรดน้ำเนี่ย อย่างเงี้ยค่ะ บัวรดน้ำ น้ำเต็มนะคะ น้ำเต็มบัวนะ แล้วก็นำไปราดรดค่ะทุกคน ผลผลิตก็อย่างที่ต่ายเคยถ่ายให้ดูแล้วเนาะ ว่าดกมาก ดกจริงๆนะคะ บวบและถั่วฝักยาว แล้วต้นพริกอีก โหระพาก็งามนะคะ ไม้ประดับของต่ายก็งามนะคะ เพื่อนๆก็ลองทำตามกันดูนะคะ ไม่ได้ยากอะไรเลย ลองดูค่ะ ถ้ามีข้อสงสัยก็พิมพ์มาถามได้ใต้คลิปนี้นะคะ ต่ายจะมาตอบให้ค่ะ สวัสดีค่ะ